ตามมาดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยจ้าง่ายๆเด็กๆก็สามารถทำกินได้นะจ้า เมนูคนโสดง่ายๆจ้ะ กะเพราจานใหญ่ตกแต่งด้วย ไข่ดาวมะเขือไม่ใช่แตงกวาดอกอัญชัน กะเพราหมูใส่ผักเยอะๆจะได้ไม่เลี่ยนนะคะ สวัสดีจ้าวันนี้ป้าจีมีเมนูผัดกระเพราให้ลูกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะจ้าว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะส่วนผสมนะคะ เห็นไหม วัตถุดิบเราก็มีเนื้อหมูหั่นไปแล้วผักนะคะ กะเพราพริกเราก็ทุบไปแล้วค่ะ ก็จะมีไข่ดาวด้วย แล้วก็มีรสดี น้ำตาลนะคะ น้ำมันซอสฝาเขียว แค่นี้แหละ ง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะจ๊ะรอลูกๆมากินด้วย ลูกๆนอนดึกวันนี้วันครูวันหยุดจ้า เดี๋ยวเรามาดาวไข่ก่อนนะคะ กะเพราต้องคู่กับไข่ดาว ทำกับข้าวต้องเป็นกระทะเหล็กนะคะถึงจะทำสนุกเพราะว่ามันเคาะได้ เคาะตะหลิวเคาะ ได้นะคะเราก็มาแยกสัดส่วน ตอกไปทีเดียวเลยสามฟอง แยกสัดส่วนกันแล้วแปลงร่างแปลงร่างเป็นคนละฟอง ค่ะได้แล้วไข่ดาว กินคู่กับกระเพรา นะคะ อยากติดกระทะเหล็ก เคาะได้ ใส่เนื้อลงไป รอให้สุกก่อนเติมน้ำนิดนึง โอ้ย กะเพราต้องจามนะคะถึงจะเผ็ดร้อน เนื้อสุกแล้วเราก็เอาผักลงไปผัดให้มันสุก เราใส่ผักเยอะๆเลยจะได้กินผักด้วยเยอะๆ กะเพราค่อยไว้ทีหลัง ใบกระเพรา ผักสุกแล้วใส่รสดีลงไปแล้วนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่ ฝาเขียว นัวนัว ไปดูใกล้ๆน่ากินไหมน่ากินไหม สุกแล้วก็ใส่กระเพรา <coughs> ใส่กระเพรา ลืมแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำค่ะ แต่งสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะคะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ กะเพราหมูกับผักสด กินคู่กับไข่ดาว กินได้ทั้งครอบครัว จัดจานเลยจ้าจัดจาน กระเพราฉ่ำๆ ฉ่ำไหมฉ่ำไหม ว้าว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 น่ากินมากเลยค่ะพี่น้อง กินได้ทั้งครอบครัวนะคะ อัญชันเรามีอยู่แล้วแล้วก็เอามาแต่งจานให้มันสวยงามนะคะ กินได้ค่ะดอกอัญชันเป็นผักสด บำรุงสายตาโอ้โห สวยสวยสวย สวัสดีนะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องน้อยๆของป้าจีด้วยนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำดูแลคนไข้ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะ ที่มาดูช่องน้อยๆของป้าจี อย่าลืมกันเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบ เอาให้มันครบแปดนาที สวัสดีค่ะบ๊ายบายบรรยากาศในครัวเขา ครัวน้อยๆ